สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็อยู่กับครูธาวินนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่อง กีฬาแชร์บอลนะครับ ทักษะการส่งลูก เราไปรับชมเนื้อหากันในสไลด์ถัดไปเลย วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับทักษะการส่งลูกบอลนะครับ ทักษะในการส่งลูกบอลนะครับ ก็จะมีการส่งลูกแชร์บอลแบบมือเดียวล่างนะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับ หนึ่งนะครับยืนแยกเท้าออกจากกันเล็กน้อยนะครับ จับลูกบอลนะครับ ด้วยมือ ใดมือหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้างที่ถนัดก็ได้หรือไม่ถนัดก็ได้นะครับ ดูดังรูปนะครับ ต่อมานะครับ อ่า วิธีการปฏิบัติที่สองนะครับ ก็คือดึงลูกบอลนะครับ เข้ามาข้างสะโพกด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ดังรูปนะครับ ก็คือเหมือนแบบเตรียมท่าที่จะเหวี่ยงบอลนะครับ สามนะครับ สามนะครับ ก็คือผลักลูกบอลออกไปนะครับ เห็นไหมผลักลูกบอลที่ลูกศรสีเหลืองชี้ออกไปนะครับ ก็คือผลักลูกไปเพื่อส่งบอลนะครับ เมื่อนักเรียนนะครับได้รู้วิธีเกี่ยวกับการปฏิบัติ ท่าทางนะครับ ที่ถูกต้องในการส่งลูกบอลนะครับ มือเดียวล่างนะครับ ต่อมานะครับครูจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับวิธีการฝึกฝนนะครับ การส่งลูกแชร์บอลมือเดียวล่างนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับ ดูคลิปวิดีโอนะครับ และอธิบายไปด้วยนะครับ อ่านะครับ นี่ก็คือถ้ามีสองคนนะครับ ถ้ามีอาจจะมีเพื่อนหรืออาจจะมีพ่ออาจจะมีแม่นะครับ ที่มีเวลาว่างนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ชวนพ่อกับแม่หรือว่า คนที่สามารถช่วยเราได้นะครับ ช่วยชวนนะครับ มาออกกำลังกายกันนะครับ แล้วก็มาช่วยเราฝึกฝนนะครับ ทักษะ การส่งลูกแชร์บอลมือเดียวล่างนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูคลิปวิดีโออีกครั้งนะครับ วิธีการฝึกก็มีดังนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ยืน ยืนนะครับ ห่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ แล้วก็ ให้นักเรียนครับ ปฏิบัติท่าทางให้ถูกต้อง แล้วก็ส่งลูกนะครับ จากใกล้มาไกลนะครับ ก็คือจากง่ายไปหายากนะครับ เริ่มแรกก็อาจจะเป็น หนึ่ง เมตรใกล้ๆนะครับ เพื่อปฏิบัติกันให้ ท่าทางให้ถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะครับ เมื่อแม่นยำแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ถอยห่างออกจากกันนะครับ ถอยห่างจากกันเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ต้องไกลมากนะครับ ประโยชน์ของการส่งลูกมือล่างนะครับ นักเรียนนะครับก็จะสามารถ ส่ง ลูกได้ไวขึ้นนะครับ จากที่เราต้องจับบอลสองมือเพื่อส่งระดับอกนะครับ อันนี้ก็คือเราส่งมือเดียวนะครับ ก็คือ คน ใช้สำหรับคนที่มีทักษะที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะส่งลูกได้ไวขึ้นนะครับอ่า และสิ่งที่นักเรียนต้องฝึกฝนอย่างมากนะครับ ก็คือความแม่นยำนะครับของ การส่งนะครับ เพราะว่า ในทักษะการส่ง ลูกบอลลูกแชร์บอลนะครับ มือเดียวล่างนะครับ มันอาจจะ ยากนะครับ เพราะว่ายากกว่าทักษะอื่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ control ลูกด้วยมือเดียวนะครับ อ่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทักษะ ที่เราเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็อยากให้นักเรียนนะครับ ทุกคนนะครับ เมื่อดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ไปฝึกฝนปฏิบัติตามนะครับ คลิปวิดีโอที่ครูให้ดูนะครับ ก็คือเป็นคลิปวิดีโอวิธีการฝึกฝนนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับ หรือถ้าใครไม่มีอุปกรณ์ก็ ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ครูบอกไปเบื้องเบื้องต้นนะครับ ก็คือ ปฏิบัติขั้นตอนให้ถูกต้องท่าทางให้ถูกต้องนะครับ ทักษะให้ถูกต้องนะครับ และถ้านักเรียนนะครับ ฝึกฝนนะครับ ก็อยากครูอยากให้นักเรียนนะครับ ถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอการฝึกนะครับ ส่งในไลน์กลุ่มของวิชา สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ เพื่อที่ครูจะได้ดูพัฒนาการในการส่งลูกนะครับ หรือถ้าใครนะครับ สงสัยท่าทางหรือการปฏิบัติหรืออยากมีวิธีฝึกฝนที่แตกต่างจากในคลิปวิดีโอนะครับ นักเรียนสามารถทักมาหาครูที่ไลน์ของคุณครูได้เลยนะครับ หรืออาจจะทักในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนในวันนี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ อย่าลืมเอาทักษะไปฝึกฝนกันนะครับ สวัสดีครับ